พรพรรณชี้ความต่างลูกยางลีกสหรัฐกับชาติอื่น เผยวันกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติ พรพรรณเกิดปราดชี้ความต่างลูกยางลีกสหรัฐกับชาติอื่น ไม่หวั่นสมทบ volleyball หญิงไทยช้า พร้อมช่วยทีมเต็มที่ วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ทีมข่าวไทยรัฐ สปอร์ตมีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดนัก volleyball หญิงทีมชาติไทย ที่ไปเล่นลีก volleyball อาชีพหญิงของสหรัฐอเมริกา Pro Volleyball Federation PVF ที่สนามแข่งขันของทีมออร์แลนโดวาลคิรีรัฐฟลอริดา ชมพู่เปิดใจถึงการปรับตัวในช่วงแรกที่มาถึงอเมริกา ซึ่งแม้จะมีความแตกต่างด้านวัฒนธรรม แต่เธอก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เดือนแรกยอมรับว่าปรับตัวเยอะค่ะ เพราะไม่รู้ว่าที่ออร์แลนโดเป็นอย่างไรต้องเริ่มเรียนรู้หลายอย่างตั้งแต่การขับรถ จนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน แต่เพื่อนร่วมทีมที่นี่น่ารักมากทำให้ปรับตัวได้ไม่ยากเลย เพื่อนๆชอบชวนไปกินข้าวไปเที่ยวสวนสนุก เรียกว่ามี hang out กันเกือบทุกสัปดาห์ความสัมพันธ์กับเพื่อนในทีมดี มากๆค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินพรพรรณเผยว่าไม่ลำบากอย่างที่คิดที่ออร์แลนโดมีร้านอาหารไทยอร่อยๆเยอะมากคนไทยที่นี่ก็น่ารักมากบางครั้งถึงขั้นทำอาหารมาให้ถึงสนามแข่งรู้สึกเหมือนได้กินข้าวบ้านเราเลยค่ะเมื่อพูดถึงความแตกต่างระหว่างลีกอเมริกากับลีกอื่นๆที่เธอเคยเล่นมาพรพรรณเล่าว่าสิ่งที่แตกต่างชัดเจนคือเรื่ององค์ของการจัดการและการนำเสนอนักกีฬาที่นี่ดูเป็นมืออาชีพมากทุกอย่างทำให้รู้สึกว่าสนุกกว่าที่เคยสัมผัสมาในหลายๆประเทศสำหรับอนาคตในปีนี้ชมพู่พรพรรณยืนยันว่าจะกลับไปร่วมทีมชาติไทยในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในลีกอเมริกาโดยระบุว่าแม้จะมีเวลาปรับตัวกับทีมชาติน้อยแต่เธอก็พร้อมทุ่มเทเต็มที่เพื่อทีมชาติอยากทำให้ดีที่สุดอยากเข้าไปเรียนรู้และร่วมซ้อมกับน้องๆที่ฝึกซ้อมมาก่อนแล้วแม้จะเป็นการกลับเข้าทีมช้ากว่าคนอื่นแต่จะพยายามไม่ให้ร่างกายหยุดเลยจะพักแค่1วันแล้วกลับมาซ้อมทันทีค่ะ